หลังโดนเวทมนต์สะกด ค่อยๆหลับไป หลับไป อย่างนี้เขาเรียกว่า
หลับคาขวดนมเลยนะคะ
มือ ยังไม่สนิท ยังไม่สนิท นิ้วยังขยับอยู่ เอ้ย มีปัดมือออกด้วย พ่อจะออกแล้วนะ พ่อจะออกแล้วนะลูก ลูกหลับแล้วนะ ตื่นยัง พ่อออกแล้วนะ พ่อออกแล้วนะคะ โอ้ กัดแน่นเลย กัดแน่นอะไรขนาดนี้ลูก ไม่ยอมปล่อย วิธีเอาลูกนอนนะครับ ลูกสาวใครนอนหมดสภาพเลย ไอ้ยังขยับอยู่ ยังขยับอยู่ อันนั้น นั่น นั่น นั่นน่ะ เราต้องค่อยๆ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวพ่อห่มผ้าให้นะลูก ก็เป็นอันที่เรียบร้อยครับ หลับสนิทแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ